เปิดคลิปอย่างสวยงาม เปิดคลิปอย่างสวยงามในการมาตี แล้วแต่กูไม่มีเชี่ยอะไรเลยในจาเมกา ยังใช้ไอเซตเดิมไปเลยวะเดี๋ยวออกก่อน ออกก่อนออกเปลี่ยนเซตก่อน ตัดทิ้งไว้แล้ว นี่แมวทั้งหมดที่มีตอนนั้นที่เก่งที่สุดอะ พวกนี้แหละมี super rare 3ตัว แต่เอามาแค่2ใช่แล้วมี3ตัวแต่กูมาแค่2ไอ้ไม่ใช่สิมี4ตัวกูมาแค่3 super rare มี4ตัวนี่กูเถื่อนมาก บอกเลยว่าเถื่อนมาก แก๊งเนี่ยเถื่อนมากอัพเลเวลใหม่อย่างเถื่อนเถื่อน โจมตี เอาดิ โอเค อาจจะไม่ยาก
ทอดรอบนี่เลย
วู้บอราชา
ที่เรา
ราชาแล้วมึงเอาละผ่านมาแล้ว10 นาทีฮะ ตอนนี้ผมได้เคลียร์ดวงจันทร์ไปที่เรียบร้อย ดู
ห้องเรา
โคตรยากเลย เรามาต่อการฟื้นชีพแมวบาฮามุดมันต่อเลย นี่มึงถึงแค่ตรงนี้เองนะ ไปกัน จากมหาเศรษฐีกลายเป็นคนจน ที่เงินน้อยเกินไปที่ไม่สามารถทำเชียร์อะไรได้ เงินกูน้อยจัง รอเก็บตังค์ไปเรื่อย นี่ขนาดอัพมาเวล20แล้วนะ แม่งเหลือ2 ล้าน XP เลย อะไรมีอยู่3 ล้าน XP ตอนนี้ ลดไปหายไปเกลี้ยง การอัพเลเวล20ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หายไปเลยอะเกือบล้านนึงอะ ที่จะ3 ล้านนี่คือไปฟาร์มในสมบัติในภาคหนึ่งมา ที่ว่าเหลือ1 ล้านคือไปฟาร์มสมบัติในภาคหนึ่งมาก็เลยเก่งหน่อย ที่ได้เป็นล้านอะ2 ล้านเดี๋ยวไม่ใช่1 ล้าน2 ล้านก็คือ ฟาร์มสมบัติในภาคหนึ่งมาแล้วฉันก็ไม่ได้อยากเชียร์อะไรหรอก ซอมบี้ระบาดกูเปล่ามา นี่มึงจะเห็นเลยว่ากูเก็บมานานแค่ไหนพวกสมบัตินี้นะ
เนี่ยเราไปบุญยมบุญที่
เล่นสมบัติเล่นสมบัติที่อะไรเก็บสมบัติมาอย่างยาก ดูสิแต่เก็บมาแค่ chapter 1นะ
เอาเรื่องกันเนาะ
ดู ไม่ได้ว่า attack
ที่มันเรือลำแต่อันบันนะ
เอาละเราไปเล่นกันเลย
ก็ต้องโซ่เลยได้อยู่
ซาอุดิอาระเบีย
จะพูดเลย
ตีไปพวกมึงมันไม่ยากหรอกตีไป
เรือมอง
ฮิปโป
ฮะ
chapter 3มันเก่งกว่า chapter 1หลายเท่า
เอาไปยก ทำไมต้อง
ไปไปไปโจมตีนั่นแหละลุมลุมลุมตืบเลยรุมตืบ
แต่เออ
รุมตืบมาเลยว่าเรารุมตืบมานี่นี่โจมตีโจมตีสะเทือน ตบไอ้ฮิปโปมันเถื่อนจะว่า ลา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 เอาผ่านเฉยอัพฟาราปิโลดีไหม อัพไอ้พวกนี้ มันก็เก่งอยู่นะ แต่อยากมาอัพไอ้พวกนี้ว่ะ อยากลงทุนกับพวกนี้อ่ะ30โอเค ช่างมันละ เงินจะพอป่าวะ ไม่เป็นไรคนนี้เราอัพ10มาแล้ว อัพสลับไปแล้วกัน พออยู่พอ อยู่พอเครียดเนี่ย ตัง2 ล้านกูมันหายไปแล้ว ไอ้สัตว์ตัง2 ล้านกู หายหมดเลยเลยพวกมึง เอาละแล้วอัพตัวเก่งจริง ทุกประเภทนะไอ้ฟารากิโลนะโคตรแพงซุปเปอร์ไม่มีตังค์ มีตังค์ช่างมัน โอ้โห โอเค เอาร้านนี้ก็ร้านนี้มันก็ดูดีอยู่เราจะลองใช้ชุดนี้ดู โอเคในชุดทีมธรรมดา เจ้ากอริลล่าไม่ใช่ปัญหา โอ้โหโคตรขยันเล่นเลยว่ะ แค่2 วันก็จบ ไป2 chapter แล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่พรุ่งนี้สิมะรืนนี้ก็อาจจะจบแล้วนะ ไอ chapter ที่3มาแม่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 มึงมาแม่ เอาดิเอาดิแก๊งธรรมดาไปหน่อยเป็นแก๊งธรรมดาอัพ20อันนี้ธรรมดาได้หรอวะนะ แก๊งธรรมดาอัพ20เว้ย ดูพลังของการอัพ20 ไอ้สัตว์ตายห่าพี่ เจ๋ง ไหนขอดู damage มึงสิอัพมาซะเยอะเนี่ยดู damage หน่อย ฮือแปะ แปะเอาตีเดียวไม่เป็นไร คือแปะเอาดิ แปะ เฮียตัวตีหมูไป กูอุตส่าห์อัพมึงมาเวล 20 นะเว้ย เสียตังค์ไปเป็นล้าน 2 ล้านเลยเนี่ย เสียตังค์ไปตั้ง 2 ล้าน อุตส่าห์อัพมึงมา คนโหดเกินก็นายคิดว่าไอ้พวกโง่ โอเค แค่นี้ก็น่าจบแล้วมั้ง แต่ดูมัน damage แรงมาก โอเค